สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้รายการเกษตร nyg สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับตอนนี้ผมอยู่กับเกษตรกรที่ได้นำผลิตภัณฑ์นาย่าแอตโต้มาใช้กับมันนะครับเดี๋ยวไปทำความรู้จักกับเกษตรกรตัวจริงครับตามมาครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
มาลัยบุญปานป้ามาลัยบุญปาน
ที่นี่บ้านอะไรครับ
อ๋อบ้านหนองสลุงจ้ะ
ตำบล
ตำบลท่างามอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
อำเภอ พิษณุโลก มีชื่อเล่นไหมเนี่ย
ป้าสลวยจ้ะ
ป้าถลวย
จ้ะ
ขออนุญาตเรียกป้าถลวยนะ
จ้ะ
ใครแนะนำนาย่าแอตโต้ให้ใช้ครับ
ในพี่ยุบินจ้ะ
อ่าแนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรครับ
ค่ะ ยุพินอินทานะคะ
ครับเป็นผู้แนะนำนาย่าแอตโต้
ค่ะ ค่ะ
ให้ป้าถลวยใช้
ค่ะ
อ่าป้าถลวยได้นำนาย่าแอตโต้มาใช้กับมันที่เห็นเนี่ยนะ
จ้ะ
ทั้งทั้งสองแปลงเลยไหม
จ้ะสิบสามไร่จ้ะ
กี่ กี่สิบสามไร่
จ้ะ
แล้วเขามาแนะนำช่วงมันอายุเท่าไหร่ตอนแรกเลยประมาณ
อายุประมาณสี่เดือนจ้ะ
อ๋อปลูกไปสี่เดือนแล้ว
จ้ะ
พี่ยุพินแนะนำนาย่าแอตโต้มาให้ใช้
จ้ะ
แล้วสิบสามไร่ใช้ไปกี่ขวด
ขวดเดียวจ้ะ
ขวดนี้นะเขาขายให้เท่าไหร่
จ้ะ หนึ่งร้อยจ้ะ
ร้อยหนึ่ง
จ้ะ
ร้อยเดียวฉีดได้ สิบสามไร่
จ้ะ
อย่างนี้เชื่อไหมตอนแรก
ไม่เชื่อจ้ะ
มันน้อยจัด
จ้ะ
แล้วพอฉีดครั้งแรกผลเป็นไงมั่ง
เขียวขึ้นโตขึ้นจ้ะ
ทำมันมากี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้ตั้งหลายแต่ก็อายุเพิ่งยี่สิบกว่าจ้ะ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
จะหกสิบแล้วจ้ะ
โอ้โหทำนามันมาสี่สิบปี
จ้ะทั้งมันทั้งข้าวทั้งข้าวโพดอะจ้ะ
ก็คือฉีดครั้งแรกเนี่ยประทับใจเลย
จ้ะ
แล้วครั้งที่สองกี่เดือนฉีด
ก็ ฉีดไปเมื่อพร้อมยาฆ่าหญ้าเนี่ยจ้ะประมาณห้าเดือนจ้ะ
ห้าเดือน
จ้ะ
ก็ใช้อีกหลอดหนึ่ง
จ้ะ
แล้วปุ๋ยเนี่ย ปกติมันเนี่ยเขาใส่ปุ๋ยสูตรอะไรกัน
สูตรสิบห้าจ้ะ
โอ้กระสอบแล้วเป็นพันนะ
จ้ะ
สิบสามไร่ปกติเนี่ยทั้งฤดูกาลเลยใช้กี่ลูก
ยี่สิบกว่าลูกจ้ะ
สองหมื่นสองหมื่นกว่า
จ้ะ จ้ะ
แล้วตอนนี้ใส่ไปกี่ลูกแล้ว
แค่สิบลูกจ้ะ
สิบลูก
จ้ะใส่หนเดียว
แล้วจะแล้วจะใส่อีกไหม
ไม่ใส่จ้ะ
ทำไมไม่ใส่
เพราะว่าใช้ใช้เนี่ยจ้ะดีจ้ะ
มันงามไปแล้ว
จ้างามแล้วจ้ะ
เอารถปุ๋ยเป็นหมื่นทีเงี้ย
จ้ะ
อันนี้ซื้อร้อยเดียว
จ้ะ
ฉีดสองครั้งสองร้อย
จ้ะ
ผมขายขวดละห้าร้อยดีไหม
ไม่ไม่ได้จ้ะ
ก็ไม่
โกงเกษตรกร
แล้วประทับใจไหม
ประทับใจจ้ะ
อยากให้ฝากความประทับใจให้คนทำมันเนาะ
จ้ะ
หนึ่งฉีดไปแล้วเป็นไงบ้าง
ดีจ้ะ
ดี
จ้ะ
ดียังไง
ก็มันงามจ้ะ
งาม
งาม
ครับ
งามแล้วใบสวยจ้ะ
ใบสวย
จ้ะ เพี้ยก็ไม่มีจ้ะทุกปีมันจะมีเพี้ยจ้ะ
แล้วก็ อ๋อปกติมีเพี้ยก็ต้องฉีดยาฆ่าเพี้ย
จ้า จ้า
พอใช้นาย่าแอตโต้ขวดละร้อย
จ้า ไม่มีจ้ะ
ไม่มีเพี้ยอีก
จ้า
ประหยัดยาฆ่าเพี้ยอีก
จ้าไม่ได้ได้ฉีดเลยจ้ะทุก
ประหยัดปุ๋ยไปอีก
ประหยัดปุ๋ยอีกจ้ะ
แล้วแถวนี้มีใครทำ พร้อมเราไหม
มันเนอะ
แถวนี้อ่ามันแถวนี้มีไหม
นู่นน่ะจ้ะแปลงนู่นจ้ะจ้ะ
แปลงนั้นนะ เขาปลูกก่อนหรือที่หลังเรา
ปลูกก่อนจ้ะ
ปลูกก่อน
จ้ะ
แต่เรางามมาเขา
จ้ะฉันยังไม่ได้ไถเลยก็ปลูกอ่ะ
อ๋อเหรอ
จ้ะ
โอ้โหอย่างนี้ยิ่งประทับใจใหญ่เลยเพราะเปรียบเทียบแบบข้างๆฝากความประทับใจให้เกษตรกรทำมันหน่อยสิว่าใช้นาย่าแอตโต้
จ้ะ จ้ะ
มันดีอย่างไรบ้างทีละข้อเลยอะ ข้อที่หนึ่งอะไรมา
ก็มันงามจ้ะ
มันงาม
เราหัวก็ยังไงยังไม่รู้เนาะเพราะว่าเพิ่งจะใช้เนาะบอกไม่ได้นะ
อ่ะเมื่อก่อนเมื่อก่อน
เมื่อ
ได้กี่ตันสิบสามไร่
มันได้กับร้อยตันจ้ะแปดสิบกว่าแปดสิบก็ตันจ้ะ
เป็นเงินเท่าไหร่ประมาณ
ก็มันมันถูกอะจ้ะมันได้แค่แสนก็กว่าแค่นั้นเองจ้ะ
แสนกว่า แล้วด้วยประสบการณ์สี่สิบปีเนี่ยคิดว่ามันจะได้มากกว่าเดิมไหมเนี่ย
ปีนี้อาจจะได้มากกว่าเดิมจ้ะเพราะมันมันงามแล้วต้นมันก็ดีด้วย
อืม
มันไม่เคยดีอย่างนี้เลยจ้ะ
แล้วก็ลดปุ๋ยไปตั้งเยอะแล้ว
จ้าลดปุ๋ยเยอะ
ถ้าได้เท่าเดิมนี่ก็คุ้มแล้ว
จ้าคุ้มจ้ะ
ถ้าได้มากกว่าเดิมนี่โอ้โหรวยเลย
จ้ะ
เนาะ
<laughs> จ้ะ
เอ่อเดี๋ยวขอถามผู้ที่นำเป็นอีกเคสนึงพี่ยุพินเป็นอีกเคสนึงที่นำนาย่าแอตโต้มาให้เกษตรกรใช้รู้สึกไงบ้างครับ
ค่ะ รู้สึก ดีใจค่ะที่นำของดีๆมาให้เกษตรกรเราได้ลดต้นทุนนะคะแล้วก็คุณภาพออกมาสุดยอดอะค่ะ
ครับ ครับ
มาเห็นทีแรกพี่เขาพามาดูก็ตกใจค่ะไม่คิดว่าจะเป็นขนาดนี้จะได้
ครับ เหรอ อ๋อ
งามขนาดนี้ค่ะผลผลิตอย่างเงี้ยค่ะคือแปลงข้างๆไม่ได้ค่ะแปลงข้างๆไม่ได้นี่สุดยอดอะค่ะ
อืม อืม ของเราถูกด้วย
ถูกด้วยค่ะแค่แค่ร้อยเดียวเลยยังไม่เชื่อเลยนะคะเนี่ยค่ะ
เนาะ เนาะฉีดสิบสามไร่
ค่ะสิบสามไร่
ลดปุ๋ยไปอีกหมื่นนึง
ค่ะลดปุ๋ยไป <laughs> ลุยต่อเลยค่ะค่ะ
อย่างนี้เราก็กล้าแนะนำไปทั่วเลย นะโอเคโอเคครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะครับของเกษตรกรที่ได้นำผลิตภัณฑ์นาย่าแอตโต้
จ้ะ
มาใช้นะครับวันนี้เนาะพวกเราพี่ยุพินต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ